สวัสดีตอนเย็นจ้า เยอรมันมืดเร็วจ้า เพราะว่า ตอนนี้เปลี่ยนนาฬิกาจ้ะ เมื่อวานนี่เปลี่ยนนาฬิกาจาก 5 ชั่วโมงเป็น 6 ชั่วโมงจ้ะ ตอนนี้ช้ากว่าไทย 6 ชั่วโมงจ้ะ เนาะ ฤดูใบไม้ร่วงจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ท้องฟ้ามันจะมีอะไรแบบว่ามันจะแปลกอะ จะแปลกทุกวันทุกวันน่ะเนาะ เมฆอะ เพราะมันมีเมฆเยอะจ้ะ มีเมฆ มีแดดนิดๆ เนาะ จ้ะ นี่วันนี้ก็ไม่เท่าไรจ้ะ มีแค่ว่ามันเป็นดำๆ ยาวๆ ไปอย่างนี้เนาะ บางทีแปลกกว่านี้อีกจ้ะ แบบว่าเมฆมันจะเป็นก้อนน้อยๆ เต็มฟ้าเนาะ พอตะวันตกดิน แดดส่องขึ้นมาเนาะ ตะวันส่องขึ้นมา เมฆจะเป็นสีแดงหมดเลยจ้ะ เนาะ วันนี้มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันหลังถ้าเห็น ไม่รู้ว่าจะมี จะเห็นหรือเปล่าอะเนาะ บางทีเราก็ไม่เห็นจ้ะ บางทีมันก็มีอยู่ทางอื่นเนาะ แต่บ้านฉันมันเป็นแบบว่าวิวไม่ค่อยสวยอะเนาะ เห็นไหม มีเครื่องบินด้วยจ้ะ เครื่องบินลงดุสเซลดอร์ฟเนาะ เห็นไหม ใต้เมฆดำอะ <laughs> ใต้เมฆดำอะ เครื่องบิน ตอนนี้มืดเร็วหน่อยนึงเนาะ 6 โมงก็มืดแล้วจ้ะ เนาะ เสียงนก ตอนเย็นจะเป็นงี้แหละจ้ะ เสียงนกเนาะ อากาศเย็นสบายจังเลยเนาะ เห็นดาวแล้วจ้ะ ดาวออกมาแล้ว <laughs> เนาะ ตรงนี้ไม่มีเมฆ หรือว่ามีแต่ว่ามันมืด หรือยังไง มันเป็นสีฟ้าเนาะ สีฟ้าปนดำๆ เนาะ จ้ะ โอเคจ้า เอาฟ้ามาให้ดู ท้องฟ้า ท้องฟ้า ตอนเย็นๆ จ้า สวัสดีจ้า เสียงนก เสียงนก